ฮ่าฮ่า เรานี่ไม่เลว หลังจากการตามเจ้ามานานขนาดนี้ ในที่สุดข้าก็ได้รับรางวัลเล็กน้อย ชายคนนี้แข็งแกร่งนะ พี่เฟิง
เจ้าเป็นใคร
ข้าตามเจ้ามาตลอดทางจากเมืองที่สาบสูญในเขตหิมะ ผ่านอาณาจักรภูเขามังกร และมาถึงที่นี่ ลองเดาดูสิว่าข้าเป็นใคร
เจ้าตามพวกเรามาตั้งแต่เมืองที่สาบสูญมาจนถึงที่นี่ และข้าไม่ทันสังเกตเลยเหรอ ย้อนไปที่เมืองที่สาบสูญ ข้าสร้างศัตรูไว้ไม่น้อย ตระกูลไท่ซูและนายน้อยอยู่โม่ที่ข้าสังหาร ไม่ต้องพูดถึงนายน้อยหลิงเซียวที่ข้าตัดแขนไป กองกำลังที่ทรงพลังเหล่านี้ล้วนอาจจะมาแก้แค้น
เมืองที่สาบสูญอยู่ภายใต้อาณาเขตของวังศักดิ์สิทธิ์ของข้า แม้ว่าพวกเขาอยากจะฆ่าเจ้า ก็ไม่กล้าหรอก ดังนั้น ข้าเฝ้ารอ ตามเจ้ามาตลอดทางจากอาณาจักรภูเขามังกร และเพิ่งจะเผยตัวออกมาตอนนี้ หลังจากการตามเจ้ามานานขนาดนี้ การฆ่าอัจฉริยะอย่างเจ้ามันคุ้มค่า
ทุกคน ถอยไป
พี่เฟิง ระวังด้วย เจ้ามีความกล้าหาญ แต่โชคร้าย ความกล้าหาญอย่างเดียวไม่อาจชดเชยช่องว่างระหว่างขอบเขตลมปราณยุทธและขอบเขตยุทธสวรรค์ได้
งั้นมาดูกัน ดาบ
เจตจำนงแห่งดาบขั้นที่ห้าแข็งแกร่งกว่าเจตจำนงดาบของข้าเสียอีก แต่น่าเสียดาย หากไม่ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์แล้ว พลังเจตจำนงของเจ้าอย่างเดียวก็ไม่อาจสู้กับข้าได้
ตายซะ เจตจำนงดาบของเขา สะท้อนกับพลังแห่งฟ้าดิน มันคือเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่ แต่เจตจำนงดาบของข้า เหมือนมีบางอย่างกำลังยับยั้งมันไว้
ฮ่าฮ่า เจตจำนงดาบของเจ้ามีพลัง แต่ก็ยังอ่อนแอกว่าข้า ที่ขอบเขตลมปราณยุทธ การบินจำเป็นต้องใช้ปราณแท้ แต่ที่ขอบเขตยุทธสวรรค์ ข้าไม่จำเป็นต้องใช้มันแม้แต่หยดเดียว
ตอนนี้จงหายไปซะ ไสหัวไปซะ
เจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไป ตายซะ
ไม่ดีแล้ว พลังโจมตีนั้นช่างน่าสะพรึงกลัว นี่สินะคือพลังของผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตยุทธสวรรค์ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ